งาน Advice ก็คือ หนึ่งมันก็ต้องเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาเนาะ สองก็คือ ขายสินค้า สามก็คือ มันควรจะเป็นหนังที่ง่ายที่สุด น้อยที่สุด ตรงประเด็นที่สุด แล้วก็เกิดประโยชน์มากที่สุด อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ที่วางไว้ นะฮะ อันนี้เกิดประโยชน์ก็ต้องเกิดประโยชน์กับ ลูกค้าโดยตรงก็คือเกิดความ น่าเชื่อถือ นะเชื่อถือ อันนั้นข้อแรกข้อที่สองก็คือ เกิดประโยชน์กับส่วนรวม เกิดประโยชน์กับคนดู เกิดประโยชน์กับสังคม อันนี้คือก็คือที่วางไว้อันนี้ก็คือเรียกว่าให้สูงที่สุด ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดมากที่สุดก็คือเกิดประโยชน์กับทุกคน น้อยที่สุดก็คือ เรื่องก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ควรจะเกิดขึ้นที่ณจุดขายไปเลยณที่แอดไว้ ง่ายที่สุดก็คือเรื่องไม่มีอะไรมากก็คืออยู่ในระหว่างการซื้อขายเลย และหนังเรื่องนี้มันเหมือน ปลาดิบอะ คือน้อยที่สุดแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด มันก็กลับไปหาตัวเราเองแหละว่าเราคืออะไรเราคือใครใช่ไหมฮะลูกค้าก็คือคนที่ ขายอุปกรณ์ ไอทีต่างๆขายพวกอิเล็กทรอนิกส์ เราคือใครเราก็คือคนที่ขายของพวกนี้ใช่ไหมฮะ เราชื่ออะไรเราชื่อแอดไว้ หน้าที่ของเราก็คือขายของพวกนี้ขายที่ดีที่สุดก็คือแนะนำในสิ่งที่ดีที่สุด นะเราก็กลับไปที่ชื่อเราคือแบรนด์เรา เราก็แค่ไปถามว่าการแนะนำที่ดีที่สุดมันคืออะไร ใช่ไหม การแนะนำที่ดีที่สุดไม่ใช่การที่ให้คนมาซื้อของเรา แต่การแนะนำที่ดีที่สุด ก็คือต้องดีที่สุดสำหรับผู้ที่มาซื้อนั่นเอง นั่นจึงเรียกว่าคำแนะนำที่ดีที่สุด เพราะถ้าคำแนะนำยังเคลือบแฝงไปด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวของเราเองเนี่ย ก็ยังถือว่าไม่ดีที่สุด คำแนะนำที่ดีที่สุดต้องเกิดประโยชน์แก่ ผู้ที่เราให้คำแนะนำ สูงสุดนั่นเอง คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดว่าเราจะแนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณเสมอ เราจะแนะนำ ผู้ที่แนะนำต้องประกอบไปด้วยอะไรนะเนาะ ก็คือหนึ่งต้องประกอบไปด้วยความหวังดีจริงๆนะอยากเห็นชีวิตที่ดี อยากจะแนะนำในสิ่งที่ดีจริงๆคนคนนั้นก็ต้องมีจิตใจที่มีเมตตาต่อผู้อื่น ต้องเป็นผู้ที่รู้จักการให้นะ และหวังดี นั้นจุดเริ่มต้นของมันก็คือต้องมีเมตตาต่อผู้อื่น แล้วเดี๋ยวคำพูดมันจะพูดออกมาเอง นะถ้าจิตเรามีความรักต่อผู้อื่นมันก็จะออกมาเองเพราะเรารักเขาอะนะ ทุกอย่างมันก็อัตโนมัติ เราจะสามารถพูดได้ว่าตรงนี้อย่าไปซื้อเลยพี่ไปซื้อร้านนู้นดีกว่าร้านนู้นมันจะถูกกว่า ถ้าพี่เจอพนักงานขายที่พูดกับพี่แบบนี้ว่าพี่อย่าซื้อตรงนี้เลยพี่ไปซื้อตรงนู้นถูกกว่า ถ้าพี่เป็นเจ้าของร้านเนี่ย พี่จะบอกเลยว่าเก็บไอ้คนนี้ไว้ เพราะนี่คือการขายที่ดีที่สุด และหน้าที่เราก็คือเราก็ต้องทำให้สินค้า เราเนี่ยถูกกว่าร้านนั้น แต่ไม่ใช่ไปไล่พนักงานคนนี้ออก เพราะฉะนั้น ดีที่สุดสำหรับใครดีที่สุดสำหรับลูกค้า มันก็เป็นอย่างนั้น เราต้องขายในสิ่งที่ดีที่สุดอะให้คน ถ้าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นน่ะมันไม่ใช่ของของเราเราก็ต้องบอกว่า อย่าซื้อของเราเลย เพราะของเรายังไม่ดีที่สุดนั่นคือการขายที่ดีที่สุด ของอ่ะถ้าเราขายไปแล้วอ่ะ แล้วเขาซื้อไปอ่ะ เราก็ได้เงิน แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือ ศรัทธาและความเชื่อถือ ศรัทธาและความเชื่อถือเนี่ย มันยิ่งกว่าเงินอีก ถ้าคนทำธุรกิจจะรู้ ความภักดีต่อแบรนด์ความเชื่อถือในแบรนด์ มันสำคัญกว่าเงิน เราขายของได้5 บาท10 บาท แต่เราไม่ได้ สร้างความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือมันก็ต้องมาเกิดจากการที่เราพูดความจริง พูดในสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริง คนถึงจะเชื่อ แม้ว่าความจริงนั้นจะทำให้เราไม่ได้ประโยชน์ก็ตาม คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุกที่อะนะฮะ คือไม่เว้นแม้แต่ บริษัท Google หรือ Apple หรืออะไรอ่ะมันไม่มีทาง ไม่ คือมันไม่มี สมมติว่า โฆษณามันออกไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะแล้วก็ในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะฮะเพราะว่ามันการทำธุรกิจมันก็ต้องขึ้นอยู่กับบุคลากรหลายฝักหลายฝ่ายนะ แต่อย่างน้อยเนี่ย การประกาศเจตนารมณ์ออกไปในสื่อมวลชน นั้นเนี่ยถือว่าเป็นความกล้าหาญของเจ้าของสินค้า ที่กล้าหาญที่จะตอกหมุดอะไรบางอย่างและ set standard ขึ้นมา คำถามก็คือว่า สำหรับคอมเมนต์ต่างๆเหล่านี้ สำหรับพี่แล้วอ่ะ พี่ว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่ดี และมันทำให้เราอ่ะสามารถที่จะหรือเจ้าของสินค้าสามารถที่จะเกิดการ เกิดแง่คิดอ่ะ และทำให้เกิดการวิวัฒน์หรือพัฒนาหรือแก้ไขหรือทำให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราตั้งแกปไว้เรา set standard ไว้ เราประกาศไปว่านั่นคือบันไดขั้นที่7แต่ณวันนี้เราอาจจะอยู่บันไดขั้นที่4สิ่งที่คนว่าก็คือคุณยังอยู่ขั้น4แต่คุณไปพูดขั้น8โอเค แต่ข้อดีก็คือว่า ถูกต้อง เรายอมรับ มันดีซะอีกที่ทำให้เราเดินเพื่อที่จะไปขั้น8ไง แต่ถ้าเรามัวจะไปเถียงกับคอมเมนต์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เราเอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยไปพัฒนาให้เกิดขั้นที่8ดีกว่า สำหรับพี่แล้วเนี่ยการปักหลักการตอกหมุดการความกล้าหาญที่จะตอกหมุดให้ พับลิกได้รู้เนี่ย ถือว่าเป็นการกำหนดเป้าของบริษัทอย่างกล้าหาญ เพราะฉะนั้น เป็นเรื่องที่ดี ทำได้ทำไม่ได้แต่เราก็ไปเราก็จะทำให้ได้แบบนั้น เป็นพันธกิจเป็นคำมั่นสัญญา ดี คือสังคมไทยเนี่ยณวันนี้มันก็กลัวกันไปกลัวกันมานะ มันกลัวกันไปกลัวกันมา ไอ้คนนี้ก็กลัวบ้านนู้นไอ้คนนู้นก็กลัวบ้านนี้อะไรเงี้ยแต่เหตุมันก็คือว่ามันไม่ได้คุยกันอ่ะ มันไม่ได้รู้จักการปฏิสัมพันธ์กันถูกไหม เราอยู่ในระบบครอบครัวเดี่ยว กูไม่ยุ่งกับมึงมึงก็อย่ามายุ่งกับกูอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น แต่ความกลัว พูดง่ายๆคือเรากลัวเพื่อนบ้านและเพื่อนบ้านมันก็กลัวเรา เราก็ต้อง ตั้งคำถามว่า เมื่อมันกลัวเราเมื่อเรากลัวซึ่งกันและกัน มันก็มีความกลัวมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละ แต่ถ้าเราคุยกัน มันก็จะกลายเป็นเพื่อนกัน สนิทกันมากขึ้นก็เป็นญาติกัน มันก็เป็นอย่างนั้น แล้วเพื่อนก็ย่อมดูแลเพื่อนด้วยกัน เรื่องมันง่ายมากเลย สังคมไทยเดิมมันก็เป็นแบบนี้แต่ณวันนี้มันเป็นอีกแบบ มันพัฒนาให้ความสัมพันธ์เสื่อมลง สังคมเราพัฒนาเสื่อมลง ไม่ใช่เรียกพัฒนาสังคมเราเสื่อมลง ถามว่าเสื่อมเพราะอะไรอ่ะ เสื่อมเพราะ เราอาจจะไม่กล้าเพื่อที่จะไปพูดกับ เพื่อนบ้าน เรากลัวมีปัญหา ความกลัวเนี่ย จึงทำให้เกิด ความเกลียด และพัฒนาไปเรื่อยๆในทางที่เสื่อมลง เริ่มจากความกลัวก่อน แต่ถ้าเราไม่กลัว เราซื้อของไม่ให้เพื่อนบ้านเราทำอะไรบางอย่างให้เพื่อนบ้าน กำแพงมันก็ ถูกทลายลง ก็แค่นั้นเอง ความพัฒนาจากความไม่รู้กลายเป็นความที่รู้แล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเนี่ย เพื่อนบ้านก็คือกล้องวงจรปิดที่ดีที่สุด ก็คือ เขาก็จะช่วยดูแลกัน เวลาเราไม่อยู่บ้าน บ้านเขามีปัญหาเห็นควันเห็นกลิ่นอะไรไม่ไหม้เราก็โทรไปบอกเพื่อนเรา ใช่ไหม มีใครไม่รู้มากดออด เราชะโงกออกไปดูเราโทรไปหาเพื่อนเรา ก็เรารักเขานี่พอเขารักเรานี่ มีความรักให้ต่อกัน ก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
กล้องวงจรปิดขายไง
ทั้งชุดนี้ก็ 9,900 บาทครับ
ถูกไม่มีเหรอ
มีครับ 60 บาท
ทั้งชุดเหรอ
ทั้งชุดเลยครับ
มีอะไรมั่ง
มีปลาดุก สะเดา น้ำปลาหวานครับ
เพื่อนเล่นเหรอ ฮะ
คือพี่เอาทั้งชุดเนี้ย ไปให้เพื่อนบ้านพี่ ผูกมิตรกับเขา กินข้าวเขา พี่ดูแลเขา และเขาก็จะดูแลพี่ เพราะเพื่อนบ้านคือกล้องวงจรปิดที่ดีที่สุดครับผม
ลึก
Advice มีแต่คำแนะนำที่ดีให้คุณ คือถ้าพี่มีลูก สิ่งแรกที่พี่จะสอนลูกหรือหลักในการสอนลูกของพี่ก็คือ ถ้าพี่มีลูกนะ พี่จะสอนให้ลูกพี่พบกับความเป็นจริง และรู้จักความเป็นจริงให้เร็วที่สุด นะ ความเป็นจริงคืออะไรความเป็นจริงก็คือ เช่นถ้าคุณออกกำลัง มีเหงื่อ แล้วมีลมพัดคุณจะเย็นขึ้น ความเป็นจริงก็คือกลิ่นของแม่เป็นยังไง กลิ่นแก้มของแม่มันเป็นยังไงนี่คือความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือ เมื่อเราเจอคนว่าแบบนี้ เราต้อง เผชิญหน้ากับเขายังไงเราต้อง ถามอะไรเขาหรือต้องแก้ปัญหา แบบนี้ยังไง นะฮะ ความเป็นจริงก็คือเมื่อเราเจอ สถานการณ์ที่ข้างถนนหรือข้างตลาดเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราควรจะปฏิบัติอย่างไร ทำตัวอย่างไรหรือควรจะช่วยเหลืออย่างไร นั่นคือความเป็นจริง เมื่อเราพบกับความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราไม่มีความกลัว เมื่อเราเจอกับความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการความคิดของเรา ถูกต้อง มีหลัก เพราะความเป็นจริงเนี่ยมันก็คือธรรม ธรรมก็คือความเป็นจริง การที่เราสอนลูกให้รู้จักความเป็นจริงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันก็ทำให้ลูกเราเนี่ย เข้าสู่สภาวะที่มีปัญญาได้เร็วขึ้น คราวนี้เราก็ต้องถามว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ย หรือ iPad หรืออินเทอร์เน็ตหรือ คอมพิวเตอร์ มันมีสภาวะความเป็นจริงให้เราศึกษาได้มากน้อยแค่ไหน มันอาจจะมีเรื่องความรู้ มันอาจจะมีเรื่องประสบการณ์ต่างๆ แต่พี่ยังยืนยันว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงก็คือการเรียนรู้จากความเป็นจริงหรือตามความเป็นจริง และถ้าการเรียนรู้ให้ดีที่สุดก็คือ ก็ประกอบไปด้วย3อย่างก็คือ ปริยัติ ปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวชะ ก็คือต้องอ่าน แล้วต้องใช้ปฏิบัติแล้วก็ใช้ชีวิต เป็นวิถี นะ ถ้าวันๆเราอยู่กับความไม่เป็นจริง ชีวิตเราก็จะมีความทุกข์ เราจะสับสน เราจะหลงทิศหลงทาง เราจะหาทางออกในชีวิตไม่ค่อยได้ เพราะเราไม่เข้าใจความเป็นจริง หรือเราไม่ได้ เราไม่ได้ใช้ชีวิตกับความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ ศึกษาความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือ เวลาไหนก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในคอมพิวเตอร์แหละ งั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด และยิ่งเป็นเด็กๆก็ อยาก สิ่งที่นำเสนอในหนังก็คืออยากตั้งแต่ ลูกมันตัวเล็กๆเนี่ยซึ่งเป็นวัยที่สมองเนี่ย โกรธได้ดีที่สุดเนี่ย ตั้งแต่กี่ขวบถึงกี่ขวบไม่รู้พี่จำไม่ได้ ถึง3 ขวบเลยเป็นช่วงเวลาที่สมองมันพัฒนาได้ดีที่สุดอะถ้าคุณหยิบในสิ่ง ที่ดีที่สุด ก็คือความเป็นจริง ให้เจอประสบการณ์ แห่งความเป็นจริงที่หลากหลายไม่ใช่อยู่ในคอมพิวเตอร์ ลูกคุณก็จะเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ
เกมเพียบเลย เอาเนี่ย
นี่ซื้อให้ใครครับ
ให้ลูก
กี่ขวบแล้วครับ
5
อีก7 ปีพี่ค่อยมารับนะครับ
ยังไง
12 ปี เป็นอายุที่เหมาะสมในการเล่นแท็บเล็ตครับ และช่วงที่เขายังเล็กอยู่ ผมอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับพี่ ได้รู้จักความอบอุ่น ความรัก ก่อนที่เขาจะกลายเป็นหุ่นยนต์ ครับ
รอหน่อย
Advice มีแต่คำแนะนำที่ดีให้คุณ